สวัสดีครับ เพื่อนครูทุกท่าน ผมนพดลแก้วประสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวชิรสารศึกษา นายกสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอขานุวรลักษบุรี ได้มีหน้าที่ดำเนินการในส่วนของสมาคม ซึ่งสมาคมเรามีภารกิจที่สำคัญดังนี้ 1. ส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิกมีความก้าวหน้า และพัฒนาผู้วิชาชีพทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะการปฏิบัติงานต่อวิชาชีพชั้นสูง ที่มุ่งประโยชน์ให้เกิดแก่เด็กนักเรียน เยาวชน สังคม และประเทศชาติ 2. ยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ จนประสบผลสำเร็จบังเกิดผลดีต่อหน่วยงานราชการ เป็นแบบอย่างต่อผู้ร่วมวิชาชีพและสาธารณชน 3. พิทักษ์สิทธิสมาชิกตามขอบเขตกฎหมาย และจัดให้มีการช่วยเหลือเกื้อกูล ด้านสวัสดิการ และเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่สมาชิก สมาชิกของสมาคมจะมีอยู่ 3 ประเภท คือ 1. สมาชิกสามัญก็ได้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ปฏิบัติหน้าที่ในเขตอำเภอขานุ 2. สมาชิกวิสามัญหมายถึงข้าราชการครูบำนาญและบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่นอกเขตอำเภอขานุวรลักษบุรี 3. สมาชิกกิตติมศักดิ์ก็หมายถึงผู้ทรงคุณวุฒิหรือผู้มีอุปการะคุณกับสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษา และได้มีมติเห็นชอบว่าเห็นสมควรให้เชิญเป็นสมาชิก ในการสมัครเป็นสมาชิกของสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอขานุวรลักษบุรี จะมีด้วยกัน2ประเภท คือประเภทที่1เป็นรายปี เป็นรายปีละ100 บาท ถ้าเป็นสมัครเป็นสมาชิกตลอดชีพ จะเสียค่าสมาชิก300 บาท และในปัจจุบันมีสมาชิกที่อยู่ในสมาคมมีจำนวน 311 คน ในโอกาสนี้ผมในนามของสมาคม ก็ขอเชิญชวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ได้เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกกับสมาคม เพื่อให้สมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษา ของอำเภอขานุวรลักษบุรีมีความเข้มแข็งขึ้นในโอกาสต่อไป และก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกท่านเป็นอย่างดี สวัสดีครับ